สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ แก้ปัญหานะครับสำหรับการทอด ปลาเค็มนะครับ หรือ จะเป็นปลาแดดเดียวนะครับ ก็เมื่อเราทอดไปแล้วครับกลิ่นก็จะตลบอบอวนไปทั่วบ้านนะครับ ยิ่งถ้าเป็น บ้านปูนนะครับ ก็จะกลิ่นนะครับ ก็ เหม็นมากนะครับ ติดตามซอกปูนตามห้องนะครับ ในห้องน้ำก็มีกลิ่นนะครับ เพราะว่า กลิ่นเขาแรงมากนะครับ ก็เป็นปัญหาสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ยิ่งถ้า อ่า อ่าเป็นคอนโดนะครับ ยิ่งกลิ่นตลบอบอวนนะครับ วันนี้เรามาทำการแก้ไขง่าย ๆนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับก็คือนำน้ำส้มสายชูนะครับ เอามาเทใส่ หม้อนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ เอาผสมกันเลยนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ จากนั้นก็นำไปต้มไว้ให้เดือด นี่ครับแล้วก็ต้มให้เดือดเลยนะครับ ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับ กลิ่นของปลาเค็มนะครับ หรือปลาแดดเดียวของเรานะครับ ก็จะหายไป ในพริบตาเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอให้กับคุณคุณแม่บ้านทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหา ในการทอดปลาเค็มปลาแดดเดียวแล้วกลิ่นติดบ้านนะครับ หรือกลิ่นฟุ้งกระจายนะครับ นี่นะครับ วิธีนี้นะครับ น้ำส้มสายชูครึ่งหนึ่งน้ำเปล่าครึ่งหนึ่งนำมาต้มนะครับ หลังจากเดือดแล้วเราก็ทำการปิดแก๊สนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้จนกว่ากลิ่นจะหายนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ สิบถึงสิบห้านาทีครับกลิ่นในบ้านเรานะครับ ก็จะหมด หายไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ